แม่หนูเอากล่องสุ่มกิฟต์
ฉันเอานี้ด้วย
ให้งบคนละ
500ซื้ออะไรก็ได้ตามใจลูกอ่ะ นี่โอ้ยอันนี้น่ารักมากต้นคริสต์มาสอ่ะโอ้ยหนูขอนะไปละแม่หนูเอาอันนี้
น่ารักจริง เอาอะไรอีก
นี่กันแดดเคียโนตมอยเคียโนตแล้วก็เอ็กซ์ต้ามอยอ่ะ
อุ้ยเพนเอาด้วยเอาด้วยเพนเอา
หืม
โอ้
ซองฟ้ากับซองม่วงของเคโนตเพราะที่บ้านหมดพอดี
หยิบไปเลยเยอะๆ หยิบไปเลยเยอะๆเพราะแม่จ่าย
โอ้โห แม่จ่ายนี่หยิบกันเยอะ
เฮ้ย
แน่นอนไปเห็น
ตัวเองจ่ายเองนี่ซื้อทีละซอง
เผื่อใครยังไม่รู้ที่ CJ มีเคียโนตขายนะจ๊ะจะบอกให้
จ้ะฉันมาซื้อประจำจ้ะ
จ้าซื้อให้ด้วยละกันแม่เอาอันนี้ด้วยนะขอร้องน่ารักมากเนี่ย
คืออะไร
คือที่ใส่อย่างนี้ไง อย่างเงี้ย นะ
โอ้โห ให้หยิบนิดเดียวคือทำไม
เพชรสีอะไรดี <laughs> เอาไปด้วยอันนี้
แม่เพนเอาสมุดนี้นะ
โอ้ยเพนพี่ก็อยากได้เดี๋ยวแบ่งกันใช้นะ
หืมแบ่งไงอะฉีกครึ่งเหรอ
สมุดอะไร
คนละครึ่งไง
แม่ไม่อยากได้ของเล่นนะคาปิบาร่าน่ารักอะ
โตแล้วโตแล้ว
แม่น่ารักเนี่ยมันเป็นกดน้ำกินได้แม่เอานี้ด้วยนะครีมอาบน้ำเพนใช้อยู่
โตแล้ว ทำไมมันเหมือนเกินงบ500 บาทแล้วนะเพน
แม่อยากได้อะขนมซานตาคลอส ไอติม
แม่โบแล้วก็กิฟสวยมากเฮ้ยวันนี้ก็
เท่าไหร่คะ
ได้แล้วจ้าอ้าวมาซื้อของกับแม่ดีจังไปแล้ว
เกินงบตลอดเกินงบทุกงาน